ฟีลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่ พันธนาการในพระคริสต์ เรามาร่วมใจกันแสวงหาไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอมาแนะนำให้เราได้รู้จักกับเมืองฟีลิปปีที่นี่สักหน่อย ถ้าเราดูจากในภาพนะครับเราจะเห็นได้ว่าเมืองฟีลิปปีตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับอันนี้คือบริเวณของทวีปยุโรปนะครับบริเวณนี้คือบริเวณของทวีปยุโรป ส่วนตรงนี้คือบริเวณของทวีปเอเชียซึ่งก็คือตุรกีด้านล่างนี้ก็จะเป็นตะวันออกกลางนะครับเยรูซาเล็มอิสราเอลก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ จากที่เราได้ร่วมกันแสวงหาในหนังสือเอเฟซัสนะครับ เเราก็จะเห็นได้ว่าเอเฟซัสเนี่ยอยู่ในประเทศตุรกีหรือว่า ก็คืออยู่ในเอเชียที่จะเชื่อมต่อไปยังยุโรปดังนั้นเมืองฟีลิปปีเมืองนี้จึงเป็นเมืองด่านสำคัญนะครับคือเป็นประตูสู่ยุโรปที่เชื่อมระหว่างยุโรปกับเอเชียนั่นเองฟีลิปปีอยู่ในแคว้นมาซิโดเนียนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครอง หรือว่าเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรโรมัน โรมันเนี่ยทุ่มเท หลายสิ่งหลายอย่างนะครับให้อยู่ในเมืองฟีลิปปีเพราะว่าเป็นเมืองหน้าด่าน แล้วก็เป็นเมืองที่มีความสัมพันธ์สำคัญเป็นอย่างยิ่งในเชิงพาณิชย์นะครับการค้าเศรษฐกิจการรุ่งเรืองต่างๆตรงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายในเมืองฟีลิปปีและฟีลิปปีนี้ก็เป็น ด่านแรกนะครับที่เปาโลได้เดินทางไปในทวีปยุโรปและได้ก่อตั้งคริสตจักรในเมืองฟีลิปปีขึ้นมานะครับซึ่งก็จะมีชื่อของคนสำคัญสำคัญก็คืออย่างเช่นลิเดียนะครับซึ่งเป็นแม่ช้าแม่ค้าชาวต่างชาติที่มาจากเมืองที่ยาทิลาหรือว่าในคุกชาวฟีลิปปีนะครับก็มี เรื่องราวตรงนี้เราไปหาอ่านในหนังสือกิจการเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เนื่องจากที่นี่เป็นคริสตจักรที่แรกที่เปาโลได้ ประกาศข่าวประเสริฐไว้นะครับแล้วก็ได้ก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมา ที่นี่ เป็น เมืองที่มีคริสตจักรที่ ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าคริสตจักรในเมืองฟีลิปปีเนี่ยได้ให้การช่วยเหลือเปาโลมาโดยตลอดนะครับในด้านของการที่จะเขาจะเดินทางไปที่ไหนเพื่อประกาศข่าวประเสริฐเขาก็มีพี่น้อง ก็จะมีการ ช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆในการเดินทางและพวกนี้เนี่ยเขาเปาโลก็ได้รับการช่วยเหลือจาก พี่น้องหรือว่าศิษยชนที่อยู่ในเมืองฟีลิปปีนี้ เป็นอย่างต่อเนื่องนะครับ และเปาโลได้เขียนจดหมายถึงศิษยชนในเมืองฟีลิปปีเนี่ยก็คือเขียนขณะที่เขาถูกจำคุกอยู่ที่กรุงโรมนะครับที่กรุงโรมณเวลานั้นเนี่ยเปาโลได้ถูกจำคุกอยู่ เขาได้เขียนหนังสือจดหมายหลายเล่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หนังสือฟีลิปปีเล่มนี้หรือว่าเอเฟซัสหรือว่าโคโลสีหรือว่าฟิเลโมนนะครับทั้งสี่เล่มนี้เนี่ย เปาโลได้เขียนขึ้นนะครับที่เขาอยู่ในคุกและถูกจำจองไว้นะครับอันนี้คือเรื่องราวเบื้องต้นเราที่เรามาทำความรู้จักกับเมืองฟีลิปปี เราเข้ามาสู่ เนื้อหาที่อยู่ในครึ่งบทแรกนะครับ อ่ะมาถึงเลยเนี่ยเปาโลนะครับก็ได้พูดถึงตัวเขาแล้วก็ทิโมธีด้วยซึ่งเป็นผู้ร่วมงานของเขานะครับเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ได้ส่งจดหมายเนี่ยมาถึงบรรดาวิสุทธิชนนะครับก็คือพี่น้องทั้งหลาย ที่อยู่ในเมืองฟีลิปปีนะครับวิสุทธิชนก็คือ บุคคลที่บริสุทธิ์เป็นผู้ที่แบ่งแยกไว้แล้วให้บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์นะครับ และได้พูดเพิ่มเติมในรายละเอียดถึง บรรดาศิษยาภิบาลนะครับบางฉบับก็อาจจะแปลว่าผู้ปกครองนะครับแต่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า bishop นะครับ bishop เอ่อหรือถ้าจะแปลให้ สอดคล้องกับความหมายดั้งเดิมเนี่ยก็คือเป็นผู้ดูแลมากกว่านะครับเพราะว่า ถ้าจะเป็นบิชอปหรือเป็นผู้ปกครองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการใช้อำนาจซะเป็นส่วนใหญ่คือปกครองโดยอำนาจแต่ถ้าว่าในพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าหลักการปกครองในคริสตจักรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการใช้อำนาจนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับผู้อาวุโส ที่คอยดูแลศิษยชน นะครับที่อยู่ภายในคริสตจักร แล้วก็นอกจากผู้ปกครองหรือศิษยาภิบาลตรงนี้เนี่ยยังจะมีผู้ช่วยนะครับหรือในบางฉบับก็แปลว่ามัคคนายกภาษาอังกฤษใช้คำว่า deacons นะครับณตรงนี้เนี่ยก็เราก็จะเห็นตัวอย่างของมัคคนายกก็คือมาช่วยงาน ผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของธุระการงานต่างๆที่เป็นงานด้านธุรการนะครับที่เป็นส่วนใหญ่ พวกการเงินพวกการดูแล ด้านซ่อมบำรุงหรือว่าเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของทางภายนอกนะครับเรื่องการงานธุรการทั้งหลายแหล่เนี้ยก็คือจะเป็นมัคคนายก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคริสตจักรนะครับจะประกอบไปด้วยบรรดาผู้เชื่อนะครับ บรรดาผู้ปกครองและก็บรรดามัคคนายกอันนี้คือพื้นฐานของคริสตจักรเลย แต่ว่าผู้ปกครองและมัคคนายกเนี่ยผมอยากเน้นอีกครั้งนะครับว่าจริงๆไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครจะมีอำนาจเหนือกว่าอะไรยังไงไม่ใช่ลักษณะนั้นนะครับแต่เป็นการเหมือนกับการช่วยดูแล ซึ่งกันและกันอยู่ในคริสตจักร นะฮะก็เหมือนกับที่พระเยซูได้ ตรัสกับเปโตรนะครับตรัสถามว่าท่านรักเราหรือนะครับก็ ถ้าเปโตรตอบว่ารักพระองค์ก็บอกให้เลี้ยงดูนะครับให้เลี้ยงดูหรือว่าดูแลฝูงแกะของพระองค์นั่นเองนะครับอันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะครับเราต้องเข้าใจนะครับโดยคริสตจักรจะประกอบไปด้วยพี่น้องผู้ปกครองและก็มัคคนายกนะฮะ อ่ะต่อไปเปาโลได้บอกว่าขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์เจ้าดำรงอยู่กับท่านเถิดนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในหนังสือจดหมายของเปาโลก็คือพระคุณและสันติสุขเปาโลมักจะใช้คำคำนี้ในการขึ้นต้น หนังสือจดหมายและในการที่ปิดท้ายหนังสือจดหมายเขาจะใช้สองคำนี้ควบคู่กันไปเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้พระคุณและสันติสุขนั้น แท้ที่จริงก็คือตัวของพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับดังนั้นจุดศูนย์กลางของคริสตจักรนั้นก็คือพระคริสต์พระองค์ทรงเป็นทั้งพระคุณของเราและเป็นทั้งสันติสุขให้กับเรานะครับเป็นสิ่งที่ พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับคริสตจักรนะครับดังนั้นในวันนี้เนี่ยในการดำรงอยู่ของคริสตจักรจะต้องดำรงอยู่ภายใต้พระคุณและสันติสุขจะขาดซึ่งสองอย่างนี้หรือขาดซึ่งพระคริสต์นั้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะถ้าขาดไปแล้วเนี่ยมีแต่ความวุ่นวายครับไม่มีสันติสุขแน่นอนนะครับในคริสตจักรก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันมากมาย ดังนั้นเราต้องรักษานะครับพระคุณและสันติสุขให้ดำรงอยู่ในคริสตจักรให้ได้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดปิดท้ายของหนังสือนั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าพระคุณและสันติสุขจะต้องดำรงอยู่ตลอดไปภายในคริสตจักรนั่นเองนะครับ และเปาโลได้พูดต่ออีกว่าข้าพเจ้าระลึกถึงท่านเมื่อใดข้าพเจ้าก็ขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าทุกครั้งนะครับ คำคำนี้เนี่ย ถ้าวันนี้เปโตรยังมีชีวิตอยู่แล้วเขียนหนังสือจดหมายมาถึงเราทั้งหลายในคริสตจักร ถ้าเราได้รับคำชมอย่างนี้เนี่ยโอ้ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับในทางตรงกันข้ามนะครับบางทีคริสตจักรที่มีปัญหานะครับเปาโลได้เขียนหนังสือไป <laughs> ก็ ก็ รู้สึกว่าโอ้มีแต่ปัญหาเปาโลก็พูดตรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรในเมืองโครินธ์ก็ดีนะครับก็เปาโลก็ชี้แจงก็เห็นถึงสิ่งที่เขาผิดพลาดนะครับแต่ว่า อพอมาถึงคริสตจักร ในเมืองฟีลิปปีเนี่ยเปาโลกลับชมเชยเขาเพราะว่าพอเขาระลึกถึง ศิษยชนหรือว่าคริสตจักรในฟีลิปปีเมื่อใดเขาก็ได้แต่ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เขาได้พบว่าคริสตจักรแห่งนี้ที่นี่ เติบโตขึ้น เป็นไปได้อย่างดีพี่น้องดำรงอยู่ในความรักนะครับทุกเวลาที่เปาโลได้อธิษฐานเผื่อ พี่น้องทั้งหลายในเมืองฟีลิปปีเนี่ยเปาโลก็ได้ทูลขอด้วยความยินดีนะครับเห็นไหมครับมีแต่ความชื่นชมยินดีถ้าคริสตจักรเติบโตอย่าง เขาเรียกว่า เพียบพร้อมหรือว่าเติบโตในพระคริสต์อย่างสมบูรณ์เนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีนะครับและการอธิษฐานเผื่อก็เป็นการอธิษฐานเผื่อด้วยความยินดีด้วยนะครับ และสาเหตุสำคัญนะครับที่เปาโลได้พูดเช่นนี้ก็เพราะว่าคริสตจักรในเมืองฟีลิปปีนั้นมีส่วนครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า fellowship fellowship ก็คือการมีส่วนหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งหรือว่ามีส่วนร่วมนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐ อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับเบื้องหลัง ของคริสตจักรในเมืองฟีลิปปีเนี่ยเขาได้มีการช่วยเหลือสนับสนุนเปาโลในทุกๆทางเลยทั้งว่าจะเป็นการเงินหรือว่าการเป็นอยู่อะไรต่างๆหรือว่าในเรื่องของข่าวประเสริฐที่ถูกประกาศออกไปกิตติคุณไปถึงที่ไหนๆเขาก็จะตามไปสมทบตามไปช่วยเหลือเปาโลณที่นั่นนะครับ ตั้งแต่วันแรกมาจนกระทั่งบัดนี้หมายความว่าตั้งแต่เปาโลได้เจอเขาครั้งแรกจนกระทั่ง ปฏิบัติมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ยเปาโลได้ถูกจับขังคุกคริสตจักรในเมืองฟีลิปปีก็ยังคอยดูแลเปาโลอยู่มีส่วนในข่าวประเสริฐ ร่วมกันกับเปาโล เราจะเห็นได้ว่าเปาโลแม้ว่าจะเป็นผู้ที่พระเจ้าพระเยซูได้ทรงเลือกเขาให้เป็นผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐใช่ไหมครับแต่ว่าเขา เน้นย้ำนะครับว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียว เราอาจจะเห็นชื่อเปาโลเด่นแต่ว่า ความรู้สึกของเปาโลนั้นเขาจะกระทำการงานเหล่านี้ไม่ได้เลยถ้าขาดจากพี่น้องที่มาร่วมปฏิบัติกับเขาดังนั้นเราทั้งหลายนะครับอย่าให้ภาระของ การประกาศข่าวประเสริฐนั้นตกอยู่แค่คนหนึ่งคนใดแต่ว่าให้เราสามารถมีส่วนไม่ว่าจะเป็นทางหนึ่งทางใดก็ดีนะครับจะเป็นทางตรงคือเราไปประกาศโดยตรงร่วมกับพี่น้องของเราหรือเราจะสนับสนุนหรือว่าดูแลพี่น้องของเราในการประกาศไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะครับหลายๆด้านท่านอาจจะมอบถวายเผื่อเขาท่านจะจะปฏิบัติในด้านอื่นเพื่อที่จะเสริมกำลังเขาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นในวันนี้นะครับ ทุกๆคนในคริสตจักรจำต้องมีส่วนครับ มีส่วนในการประกาศข่าวประเสริฐขององค์ผู้เป็นเจ้านะครับเหมือนกับที่ พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในเมืองฟีลิปปีได้กระทำดังนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเปาโลพูดต่อไปว่าพระองค์ได้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว และจะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ สิ่งที่คริสตจักรในเมืองฟีลิปปีได้เริ่มต้นนั้นน่ะเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะครับกิจการงานต่างๆก็ออกมาล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีใน สายตาของเปาโลเองและในสายพระเนตรขององค์ผู้เป็นเจ้าด้วยนะครับ และ เมื่อการดีได้เริ่มต้นก็จะต้อง ต่อเนื่องไปจนถึงสุดปลายทางนั่นคือจะต้องสำเร็จ ครบถ้วนบริบูรณ์จนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ คือเขาจะไม่ทำงานขององค์พระเจ้าแบบครึ่งๆกลางๆนะครับหลายทีเราอาจจะรู้สึกว่าเออช่วงเวลาหนึ่งเราอาจจะฮึกเหิมนะครับเราอาจจะอยากจะปฏิบัติพระเจ้าเราอาจจะร้อง ถึงพระองค์ด้วยเสียงอันดังนะครับเรา ทุ่มเทปฏิบัติเพื่อพระองค์แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็เฟดลงไปเรื่อยๆเฟดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง สูญหายไปจากคริสตจักรก็มีนะครับหรือว่าเราไม่รับรู้ในการปฏิบัติอย่าให้การปฏิบัติของเราลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับแต่ว่า เมื่อพระองค์ตั้งต้นการดีในตัวของเราแล้วเนี่ยก็ให้สามารถที่จะคงระดับ อย่างน้อยก็คือความดีที่ตั้งต้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเรายิ่งต้องรักคริสตจักรมากขึ้นรักองค์ผู้เป็นเจ้ามากยิ่งขึ้น รักในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆกราฟของเราควรจะพุ่งพุ่งขึ้นไปนะครับไม่แค่เสมอตัวอาจจะยังไม่พอนะครับแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยให้มันดิ่งลงเหวด้วยซ้ำไปนะครับอย่าให้กราฟเราขึ้นขึ้นลงลง นะครับถ้าจะลงก็รีบปรับขึ้นรีบปรับขึ้นนะครับเพราะว่าให้พระองค์ผู้ตั้งต้นการดีนั้นสามารถที่จะกระทำสำเร็จในตัวของเราทั้งหลายถ้าเราขาดกำลัง ทูลอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยคำพูดในข้อนี้ได้เลยครับนะ แล้วก็ อ่า เปาโลได้พูดเพิ่มเติมนะครับว่าเขาเนี่ย อ่า บอกว่าข้าพเจ้ามีท่านในใจของข้าพเจ้าก็คือว่าเปาโลมีพี่น้องของเมืองที่อยู่ในเมืองฟีลิปปีเนี่ยอยู่ในใจของเขาทั้งหลายและพี่น้องเหล่านี้ก็ได้เข้าส่วนนะครับในพระคุณด้วยกันกับเขาในการที่เขาได้ถูกจำจอง อย่างที่บอกว่าเปาโลนั้นขณะนี้ได้ถูกจำจองอยู่ที่กรุงโรมนะครับการจำจองของเปาโลตรงนี้จะจะไม่ใช่เหมือนว่าอยู่ในคุก แบบ อยู่ในคุกจริงๆอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเขาถูกจำกัดบริเวณให้อยู่ในบ้านโดยที่มีทหารโรมันเนี่ยมาเฝ้าเขาอยู่ก็คือไปไหนมาไหนไม่ได้แหละแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่จะไปอยู่ในคุกแบบแบบที่ต้องเอ่อถูกล่ามโซ่ตรวนแล้วก็ขยับไม่ได้เลยอ่ะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าก็ยังถูกเรียกว่าถูกสภาพของการถูกจำจองอยู่นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาก็อาจจะมีเครื่องพันธนาการอะไรบางอย่างอยู่บนตัวเขาด้วยเช่นเดียวกันณเวลานั้นนะครับก็คืออยู่ในบ้านนั่นแหละคือเป็นคุกที่ใหญ่หน่อยเท่านั้นเองนะครับเพื่อเขาจะได้มีอิสระในการที่จะมี ใครเข้าไปหาเขาแล้วก็นำเขาเขียนจดหมายแล้วก็นำออกไป ยังคริสตจักรในที่อื่นๆได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะอ่า ยังไงอ่ะก็ ไม่ได้เหมือนถูกปิดกั้นไม่ให้พบกับคนข้างนอกเขายังสามารถที่จะพบกับคนข้างนอกได้ในการที่จะเข้าไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันนะครับได้สามัคคีธรรมกับพี่น้องหนุนใจกับพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในกรุงโรมได้ด้วยนะครับ แล้วก็คริสตจักรในเมืองฟีลิปปีเนี่ยได้ช่วยเขากระทั่งในเรื่องของการกล่าวแก้ก็คือว่า ในการป้องกันนะครับในการป้องกันในเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการประกาศข่าวประเสริฐปัญหานั้นคืออะไรถ้าเกิดเราแสวงหาในหนังสือหลายเล่มที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเอเฟซัสก็ดี เราก็จะได้เห็นนะครับว่ามันจะมีพวกมิจฉาลัทธิหรือพวกชาวยิวนะครับมิจฉาลัทธิก็คือพวกนอสติกแล้วก็พวกชาวยิวที่ เป็น traditional ก็คือว่าไปถึงไหนก็จะพูดถึงเรื่องของ บัญญัติกฎบัญญัติเป็นหลักแล้วก็จะให้ถือพิธีสุนัตไม่งั้นจะ ความรอดนั้นจะไม่สมบูรณ์นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคริสตจักรในฟีลิปปีก็ช่วยกันกล่าวแก้ด้วยนะครับช่วยกันป้องกันไม่ให้ กิตติคุณที่ผิดเพี้ยนเหล่านี้ หรือว่าข่าวประเสริฐที่ผิดเพี้ยนเหล่านี้ได้แพร่กระจายออกไปแต่กระทำให้ข่าวประเสริฐนั้นตั้งมั่นคงอยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า เปาโลเนี่ย ได้ ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะคริสตจักรในเมืองฟีลิปปีและไม่เพียงเท่านั้นเขายังได้อธิษฐานขอให้ความรักของศิษยชนในเมืองฟีลิปปีเนี่ยจำเริญมากยิ่งยิ่งขึ้นในความรู้ และใน วิจารณญาณหรือว่าจะแปลอย่างว่าความเข้าใจหรือแยกแยะนะครับ คือ เริ่มต้นเนี่ยคริสตจักรจะต้อง มีความรักดังนั้น ขอให้ความรักจึงเป็นสิ่งแรกที่ต้องมีแต่ในความรักนั้นจำต้องมีความรู้และมีการแยกแยะนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ไม่ใช่เราบอกว่าเรารัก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 แล้วก็ศัตรูเข้ามาในคริสตจักรและเราไม่รู้เรื่องเลยเราไม่รู้ในพระคำของพระเจ้าพอเขามาพูดอะไรอ๋อต้องเพิ่มอันนั้นต้องใส่อันนี้ต้องเปลี่ยนอันนั้นต้องมีอันนี้เราไม่รู้หลักความจริงใช่ไหมฮะเหมือนกับชาวยิวที่เข้ามาหรือพวกนอสติกที่เข้ามาสอนคำสอนที่ผิดเพี้ยนถ้าไม่รู้หลักความจริงไม่รู้จักพระคำของพระเจ้า แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เขานำมานั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องและเมื่อมีความรู้แล้วก็จะสามารถที่จะมีวิจารณญาณหรือว่าความเข้าใจที่จะแยกแยะดีชั่วถูกผิด ในหลักคำสอนที่เข้ามานะครับว่าอันเนี้ยมาจากพระเจ้าหรือมาจากมารร้ายนะครับ เพื่อที่อะไรฮะเราได้มีความรู้และวิจารณญาณเพื่อที่จะได้พิสูจน์ได้นะครับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย อันไหนมันเป็นของจริงนะครับอันไหนที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐอันไหนเป็นสิ่งที่ดีเลิศนะครับ เมื่อเรารู้ เราแยกแยะได้เราก็จะ ได้สิ่งที่ดีที่สุด มาอย่างตัวของเราทั้งหลายนะครับไม่ใช่ อะไรอะไรก็ได้ปะปนเข้ามาคำสอนผิดเพี้ยนเข้ามาเต็มไปหมดทำให้คริสตจักรแปรสภาพกลายเป็นขนมปังที่ฟูขึ้นทั้งก้อนเพราะความรู้อันผิดเพี้ยนเหล่านั้นทำให้คนนั้นศิษยชนนั้นเปลี่ยนแปลงไปจากผู้ที่บริสุทธิ์ก็กลายเป็นผู้ที่มีมลทินจากผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนก็กลายเป็นผู้ที่หยิ่งจองหองถ้าเป็นลักษณะนั้นแย่แล้วครับดังนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเราก็คือความรักที่จำเริญขึ้นในความรู้และในการแยกแยะที่ต้องมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพื่อเราจะได้พิสูจน์ทุกอย่างนะครับที่มาจากองค์ผู้เป็นเจ้าหรือว่ามันมาจากซาตานกันแน่นะครับพิสูจน์ให้ได้นะครับ ให้เราสามารถเป็นคนที่สัตย์ซื่อและไม่มีที่ติได้จนกระทั่ง วันถึงวันขององค์พระเยซูคริสต์นั่นคือเมื่อเรารู้แล้วเราแยกแยะได้แล้วเราก็ต้องมีการประพฤติออกมาเราก็มีความสัตย์ซื่อในการที่จะปฏิบัตินะครับจนกระทั่งเรามีผลแห่งความชอบธรรมที่เกิดออกนะครับอันนี้คือผลฝ่ายวิญญาณเราทั้งหลายถูกเลือกและถูก เปลี่ยนแปลงจากคนอธรรมให้เป็นคนที่ชอบธรรมแล้วนะครับ คนชอบธรรมก็ต้องมีการเกิดผลแห่งความชอบธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในวันนี้สิ่งสำคัญสำหรับเราทั้งหลายซึ่งเป็นคริสเตียนไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องเกิดผลนั่นคือมีการประพฤติที่สำแดงออกมาด้วยอันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับคริสเตียนหลายๆคนคิดว่าเขาต้องรู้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 เยอะๆตีความพระคัมภีร์ได้อย่างนั้นพูดพระคำได้อย่างนี้ แต่พอถึงเอาเข้าจริงๆถึงเวลาจริงๆกลับปฏิบัติไม่ได้ถ้าอย่างนี้น่าเศร้าใจครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเสียใหม่นะครับให้มีผลที่ออกมาด้วยไม่ใช่เพียงแค่รู้แต่ก่อนที่จะมีผลก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับและเพื่อจะแยกแยะได้ว่าไอ้นี่มันผิดอันนี้มันถูกอันนี้มีเชื้ออันไหนไม่มีเชื้อนะครับก็อันนี้คือหลักการสำหรับการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่เราทั้งหลายควรจะมีนะครับที่เปาโลได้ให้ไว้นะครับ ในตอนสุดท้ายในข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ก็ได้พูดถึง พันธนาการนะครับก็คือเครื่องจองจำที่เขาถูกติดตัวอยู่ณเวลานั้นแต่ว่าเครื่องจองจำที่เปาโลได้พูดถึงนี้ไม่ใช่เครื่องจองจำทางภายนอกนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาถูกพันธนาการในพระคริสต์นะครับ My chains are in Christ นะคือเขาถูกล่ามโซ่ อยู่ในพระคริสต์ก็คือว่าเขายินดีที่จะยอมตกเป็นทาสยอมตกเป็นเชลยขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อการงานแห่งกิตติคุณนั้นนะครับโดยเครื่องจองจำนี่แหละทำให้เขามีใจกล้ามากยิ่งขึ้นแล้วเขาก็สามารถที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัวใดๆเขาสามารถที่จะมุ่งหน้าต่อไปเครื่องจองจำทางภายนอกทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าเครื่องจองจำที่เขายอมสวมใส่นั้นก็คือตัวของพระคริสต์นั่นเองนะครับเขายินดีที่จะผูกมัดตัวของเขาเองไว้กับองค์พระเยซูคริสต์เมื่อเขาผูกมัดตัวเขาเองติดสนิทกับองค์พระเยซูคริสต์แล้วฤทธิเดชของพระองค์จึงได้สำแดงออกในตัวของเขา ฤทธิเดชแห่งกิตติคุณจึงได้แผ่ขยายออกจากตัวของเขาเป็นเหตุให้ ข่าวประเสริฐนั้นได้ถูก ขยายแผ่กว้างออกไป ถ้าวันนี้เราคิดว่าเรา ประกาศข่าวประเสริฐแล้ว ทำไมมันขาดซึ่งฤทธิเดชนั่นเพราะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างยึดติดกับความรู้ยึดติดกับหลักการอะไรบางอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดเรานำตัวเรามายึดติดกับองค์พระเยซูคริสต์ยอมที่จะเป็นผู้ที่เป็นเสมือนทาสเป็นเปรียบเป็นเปรียบเสมือนกับนักโทษที่ ถูกจองจำไว้กับพระองค์อยู่ในพระองค์เนี่ย การประกาศของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะเราอาจจะเต็มด้วยฤทธิเดชของพระองค์นะครับแล้วก็จะเป็นการประกาศที่เห็นผลและมีการแผ่ขยายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอจบบทนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทั้งหลายขอบคุณพระองค์ครับ